โอ้ย คือฮ้อนแท้น้อ มันหนาอีหยังมันหนาฝนหรือหนาฮ้อนวะ โอ้ย อยากได้รถขี่จักคันเด้มันคือฮ้อนแท้ ออกง่ายบ่หือ
เอาน้องหาอีหยังน้อ
ผมว่าสิมาหารถดาวน์ถูกๆฟรีดาวน์นี่พอมีบ่เอื้อย
มีมีมาเบิงรถร้านเฮาปรีชาเจริญยนต์อุบลราชธานีมีแล้วดี มีแล้วถูก ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามพัน บาทส่ำนั้น มามาเอื้อยสิพามาเบิงรถ รถกระบะ เริ่มต้น สาม บาทอีหลี มาทางพี่ รถมือสองของปรีชาเจริญยนต์อุบลราชธานีน้องป้ายแดง ออกรถแค่ศูนย์บาทส่ำนั้น จะสิเบิ่งรถเก๋งหรือว่ารถกระบะ
มักรถกระบะนี่แหล้วครับ
รถเฮามีทั้งโตโยต้า อีซูซุ มิซูหลายรุ่นหลายแบบ เจ้าเฮ็ดงานหนึ่งปี มีเครดิตออกแค่บัตรประชาชนใบเดียวส่ำนั่นแหละ
บัตรประชาชนใบเดียว
แม่น
เท่านั้น
ส่ำนั่น
ถ้าสั่นผมเอาคันนี้ ผมมักคันนี้มักอีหลีจัดเลยครับเอื้อย ของแท้
รถยนต์มือสองปรีชาเจริญยนต์อุบลราชธานี รถดีและถูก ออกรถเพียงศูนย์บาท ราคางวดเริ่มต้นอยู่ที่ สามพัน โปรหน้าร้อน บอกเลย โปรดี ของดีและถูกมาที่นี่ค่ะ
ของแท้อีหลีได้รถฟรีแถมพัดลมครับ